ชกมวยครับเก็บเงินครับ ดีที่สุดเก็บให้มากที่สุดครับ
เก็บน้อยเก็บมากก็คือเก็บไว้อ่า
ใช่เก็บเลยดีกว่า เราอย่าเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยครับแบบกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยบางคนก็ใช้จ่ายกับผู้หญิงบ้างนะ
ใช่พี่
แล้วแต่บางคนก็เพื่อนบางคนก็ผู้หญิงนะ
ว่าช่วงดาวรุ่งช่วงรุ่งรุ่ง
ใช่ เรื่องผู้หญิงก็แบบเป็นไงเรามีเงินก็
มันมาอยู่แล้วพี่เนาะ
โอ้ มาอยู่แล้วผู้หญิงเห็นเงินก็นักมวยดังมีชื่อเสียงมีเงินถามผู้หญิงใครไม่เข้าเขาเข้ามาปอกล่อแล้ว
ครับ
จ้า
ถ้าตังค์หมดเขาก็
ตาย
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึกกับนักมวยคนนี้นะครับบางคนเห็นเขาอยู่กับอยู่แต่บนเวทีไม่รู้ว่าชีวิตเบื้องหลังการชกมวยเขาเป็นยังไงพี่พงศ์สวัสดีครับพี่
ครับผม
พงศ์ศิรินะครับ พี่พงศ์พี่เริ่มชกมวยตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อายุตอนประมาณน่าจะเจ็ดเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบคือว่าช่วงนั้นพี่เริ่มชกมวยคือว่า
เจ็ดขวบ
ทั้งคู่เลยเปล่าที่แฝดพี่ด้วย
เออตอนนั้นพี่ชายชกก่อน
อ๋อพี่ชายชกกัน
พี่ชายชกก่อนประมาณเจ็ดไฟต์แปดไฟต์ได้จำได้เลยนะแบบ
อะไรพี่เพชรศิรินะอ่าครับ
อ่าเพชรศิริ ตอนอายุเจ็ดขวบ อืม
เป็นไงพี่ชนะหรือแพ้ครับ
ก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะตอนนั้นเราก็เด็กๆใช่ไหมก็
ครับ
ไม่ได้ซ้อมมวยเราก็ไปดูพี่ชายต่อย เนี่ยดูต่อยตลอดก็เอออยากชกบ้าง
อ๋อก็ ก็เห็นพี่ชายชกก็อยากชกบ้าง
อืมใช่ อยากชกบ้าง
ค่าตัวครั้งแรกได้เท่าไหร่พี่
ประมาณน่าจะร้อยห้าสิบบาท
อุ้ยช่วงนั้นร้อยห้าสิบบาทนานนะพี่
นานแล้ว
นานมากนะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อือหือ แล้ว ใครเป็นคนสอนมวยให้เราพี่หรือว่าไม่มีเลย
มีคนแถวบ้านเป็นเป็นน้านะครับ
อ๋อเป็นน้าแบบ
ใช่
สอนให้พี่ก็เลยแบบอันนี้กันมาเรื่อย
ใช่เป็นน้า
ตอนเด็กนี่ พี่ไอ เรียนมวยที่ที่ไหนพี่ไปแบบว่าจะไปชกเงี้ยตอนเด็กอะแล้วไป
อ๋อก็ตามแถวแถวหมู่บ้านอ่ะมันแบบซ้อมกันเอง
อ่าซ้อมมวยที่ไหน อ๋อไม่
วิ่งวิ่งก็มีเป้าแค่สองอันมีคนนายคนหนึ่งก็ช่วยล่อให้เออวิ่งอย่างเงี้ย
อืมแต่น้าน้าก็เป็นนักมวยเก่าอ่ะ
ใช่ก็เคยชกมวยเก่าแหละนักมวยแบบนักมวยเก่า
อืมครูมวยคนแรกก็คือน้าเลย
ใช่นะ
ก็แกก็จะพาไปชกแถวต่างจังหวัดแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็แถวแถวตามตามเนี่ยตามหมู่หมู่บ้านอะตามวัดเนี่ยตามตามแถวแถวอำเภอ
อืม ครับ
จังหวัดเนี่ยอยู่โคราช
แล้วพี่คิดยังไงถึงชกมวยต่อพี่ถ้า บางคนเขาก็เลิกมวยไปนานนะพี่
อืมใช่ใช่ใจใจแรกใจพี่มันก็ไม่ตอนแรกชกไปชกมาก็ไม่ชอบนะ
ถ้าเป็น
เริ่มเบื่อแล้วไม่อยากชกแล้วเจ็บตัวตอนเด็กๆ
ตอนเด็กกันเนาะเป็นเด็กอ่ะ
ใช่อยากจะเล่นอยากจะอะไรใช่ไหม
ครับ
พอดีพวกทางบ้านพวกยายพวกแม่พวกอะไรก็ชอบดูมวย
อืมเขาชอบมวย
เปิดมวยอ่าชอบดูมวยช่องเจ็ดสีชอบอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ชอบดูมวยชอบอะไรตอนนั้นก็พี่ชายก็ กับพี่ก็ชกชกชกไปเรื่อยชกตามบ้านนอกอ่ะใช่ชกตาม ตามตามอำเภอตามวัดตามอะไรเงี้ยอ่าไม่ซ้อมหรอกชกบ้างไม่ชกบ้างชกบ้างแล้วก็
อืมตามแถวบ้านแถว
ยังไงอะ
แถวจังหวัดอยุธยาเงี้ยพี่หรือว่าที่ไหนอ๋อโคราช
ไม่โคราชเลย อ่าอยู่โคราชก่อนตอนแรก
อ่า อ๋อโคราชก่อน
ใช่ แล้วก็ มีคนติดต่อมาจากเอ่ออยุธยาไงเอออยากได้มวยฝาแฝดอย่างเงี้ยเอาไปซ้อม
อืม
เขารู้จักกันกับกับกับน้าอีกคนหนึ่ง
อืมครับ
ใช่เขามาจากกรุงเทพ เขาก็มารับ ตัวไปอยู่ที่อยุธยาโอ้โหตอนไปร้องไห้ร้องห่มเลยมันจะไปจากบ้าน
เราไปอยู่ ห่างบ้านที่ครั้งแรกกันนะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ร้องบ้าโห วิ่งหนีแอบกับพี่ชายแอบไปนู่นแอบไปนี่แอบหลัง นู่นต้นกล้วยบ้างไม่อยากไปอ่ะสุดท้ายเขาก็ลากไปอยู่ได้
ก็ไปเหมือนเดิม
<laughs> ลากไปเริ่ม นู่นไปถึงอยุธยาเลยโอ้โห เข้ากรุง
ไปอยู่ เข้ากรงอ่ะ
ใช่เข้ากรุงไงกรุง
อ๋อกรงไปแล้ว
กรุงเออเมืองกรุง
ไปอยู่ค่ายแรกค่ายอะไรพี่ที่พี่ไป
ปอสิริพงษ์เลย
อ๋อค่ายค่ายที่พี่
ค่ายที่มีชื่อเสียงใช่
ดังๆมาเลยอืมแฝดอยุธยาก็นี่เลย
ใช่ค่ายนี้เลย
ปอศิริพงษ์เลย
ใช่
อืม
ไปพี่ชายสองคน
กี่ปีพี่พี่ไปอยู่นานไหม
โอ้โห คนกี่ปีอ่ะ
โอ้ช่วงนั้นพี่ดังมากนะฮอตมากนะ
ใช่ช่วงนั้นก็ ไปอยู่แต่อายุประมาณน่าจะมา เก้าขวบต่อยใช่มันปสามอ่ะปสาม
โอ้เก้าขวบก็คือว่า ก็ว่าเรียนอะไรกินอยู่ที่นู่นเลยครับ
ใช่อยู่นั่นเลย
ก็หมายถึงเหมือนบ้านเราหลังนึงอ่ะ
ใช่
โอ้ย แล้วทำไงถึงได้มาอยู่ที่นี่พี่อยู่พีเคครับ
ก็พี่ก็ซ้อมก็นะเมื่อก่อนก็พี่พี่ก็มีชื่อเสียงพอมีชื่อเสียงใช่ไหมครับว่าอ่าตอนต่อย
โอ้ยมีมีอะไรพี่อ่าครับ
แล้วก็เราก็หยุดไปหยุดไปกับพี่ชายว่าหยุดไปจนช่วงอายุมาสิบแปดสิบเก้าสิบแปดละสิบแปด
ครับ อ่า
ก็หยุดเลยเกแล้วเกเรมากเลยเกเร
ครับ
ตามภาษาติดเพื่อนอ่าวัยรุ่นเกเรโอ้โหแล้วก็แบบหยุดเลยอ่ะไม่สนใจมวยแล้วไม่เอา
ไปรุ่นนะพี่อ่า ครับ
เออหยุดเลย แล้วก็ แต่ว่าก็มีเดินสายต่อยบ้านนอกนะแบบไม่ซ้อมมวยต่อยอย่างเดียว
อ๋อแต่แบบไม่ได้ซ้อมต่อยคือต่อยอย่างเดียว
ใช่ ต่อยอย่างเดียวกับพี่ชายเดินสายต่อยอย่างเดียวต่อยไปทุกจังหวัดใคร
ฮะ
ใครแบบเออโทรหาเออต้องการก็
ใครแบบต้องการมวยอ่า
ติดต่อโทรมาไปต่อยอย่างเดียวเดินสายต่อยอย่างเดียวแต่ไม่เคยซ้อมเลย
อืมก็เดิน
ต่อยจนแบบชินอ่ะ อืม
แปลว่าคือแบบมันเป็นแบบเรื่องปกติไปแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ไม่ต้องซ้อมเลยไม่ซ้อมเลย แล้วก็ต่อยจนมาถึงอายุประมาณยี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อุ้ยจากสิบแปดถึงยี่สิบห้าหลายปีนะพี่นะ
ต่อบ้านนอกนะ ใช่แล้วพี่ แบบออกจากเมืองกรุงมาประมาณเจ็ดแปดปีอ่ะ
ครับ
ออกมาจนอายุยี่สิบหกอ่ะ ก็มา นี่มันต่อยช่องเจ็ดสีไฟแรก
อ๋อต่อยกับไอ้ใครอะ
ไอ้ไอ้ต่อยกับเพชรประกอบกันเรื่องกีฬาโคราชช่องเจ็ดสี
ครับ
ใช่แล้วจากนั้นก็ชนะใช่ไหมพอชนะเสร็จปุ๊บ
ครับ
ก็มาต่อยกับ สีมนุษย์อีกช่องเจ็ดสี
อ่าสิบมนุษย์สริญญา
อ่าได้แชมป์ชนะอีกพอชนะเสร็จปุ๊บน้าทวินก็เขาก็เขาคนคน
อ่าเพราะว่าตอนช่วงนั้นแกก็ทำงานกับพีเคอยู่
อ่า อ่าช่วงนั้นใช่ช่วงนั้นแค่ได้วินกับคนติดต่อ
คนที่ต่อพี่ด้วย
ใช่ไอ้มาชกได้ช่องเจ็ดสีไงต้องคุยกับแกแล้วแต่ตั้งแต่ไฟแรกแล้วต่อยกับเพชรประกอบอ่ะ
อ่า อ๋อครับ ครับ
จากนั้นแกก็ติดต่อให้มาอยู่กับเสี่ยแขก
อืมก็เลยได้มาอยู่เลย
ใช่อยู่กับเสีย
ก็มาอยู่กับเสี่ยแขกนี่ก็กี่ปีแล้วพี่
โอ้นี่ปีห้าปีแล้ว
โอ้ยเข้าห้าปีแล้วนะ
มาอยู่แต่ปีไหนเนี้ยห้าห้าแปดตอนเดือนพฤศจิกา นี่ปีละหกสี่แล้วห้าปีละอ่า
หกสี่อ่ะห้าปีแล้ว
ห้าปีละ ห้าปีละแป๊บเดียว
ก็ช่วงนั้นพี่มาอยู่กับเสี่ยแขกไฟแรกพี่ต่อย
ใช่มาต่อยก็ก็มาต่อยกับ
ที่ชิงแชมป์อ่ะ
อ่าชิงแชมป์
ที่พี่ได้แชมป์อ่ะเนาะ
ใช่บอลแชมป์นั้นต่อยกับดวงกิจ
อ่า ครับ ก็ได้
ได้ไอ้ป้องแชมป์ได้
แล้วแล้วมาอยู่กับเสี่ยแขกดีไหมพี่
โอ้
เรามีการเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลย ใช่ ตอนแรกที่พี่ต่อยโอ้โหไม่เคยได้เห็นเงินป่ะไม่เคยเห็นเงินขนาดนี้
ครับ
ชกมวยมาโหเงินแม่ง ไม่ไม่เคยรู้จักว่าอาชีพเป็นแสนนะ
ครับโอ้ยแกให้เยอะนะบางทีครับ
อาชีพทองสองสามบาทแล้วก่อนโอ้โห แต่ว่าเมื่อก่อนตอนที่เราอยู่อยู่บ้านยังยังไม่เข้าค่ายค่ายค่ายอ่ะเราก็ดูว่าเออฟิแขกอาชีพทองสามบาทอาชีพเงินนักมวยมาก่อนใช่ไหม
อืม
โอ้โหพอพี่มาได้จริงก็โอ้โหเยอะตอนนั้นช่วงนั้นจะให้จริง
ให้แกให้จริงนี่หว่าอะไรเงี้ย
ช่วงนั้นบูมด้วยช่วงนั้นพี่กำลังแบบสดๆไงชนะตลอดเลย
โอ้ยพี่ช่วงนั้นพี่ชนะบ่อยนะ
เออ ใช่ชนะบอดเข้ามากับแขกไม่เคยแพ้เลย
ต่อยพวก
ห้าหกไฟ
มาแพ้ไฟเดียวแพ้ไอ้ป้องกันแชมป์อะที่ช่องเจ็ดแค่นั้นแหละดังนั้นพี่ก็ไม่แพ้เลย
ใช่ อ่าและ ใช่ไม่แพ้เลยโอ้โหใช่
พวกลาฟี่อะไรพี่ก็เก็บมาหมดเลย
ช่วงนั้นโอ้โหฉีดทีละแสนทองสามบาทโอ้โหเงินสารพัดตอนนั้น
โอ้แล้วคราวนี้ พอพอมันมีช่วงนึงไงพี่
อืม
เขาเรียกว่าช่วงแบบช่วงช่วงโควิดนะ ช่วงโควิดนี้โควิดแรกเราไปทำอะไรพี่
โอ้โห โควิดแรกช่วงนั้น โอ้โหอยู่บ้าน
บ้านไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลยวิ่งออกกำลังกาย ภาวนาขอให้มวยกลับมาชกทุกทุกวัน
<laughs> ก็
ภาวนาทุกวันเลยขอให้แม่งมวยให้โควิดแม่งหมดทุกทีอะช่วงนั้นโอ้โหช่วงตั้งกี่เดือนวะเนี่ยสองสามเดือนได้เนาะ
ครับ
ใช่โควิดช่วงนั้นโอ้โหภาวนาเลยดูข่าวทุกวันแม่งอะไรโควิดจะหมดทุกทีวะ แม่งเอ้ยจะกลับ
<laughs> อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
ใช่ก็วิ่งอะไม่ทำอะไรเลยครั้งแรกนะโควิดครั้งแรกไม่ทำอะไรเลยออกก็ออกวิ่งออกอะไร
ก็เราอยู่กับ
อยู่บ้านอย่างเดียวเลย
อยู่กับครอบครัวอย่างเดียวเลย
ใช่ช่วงนั้นพอมีเงินเงินเก็บนิดหน่อยยังพอแบบใช่จากชกมวย
จากจากชกมวยเนี่ยอ่ะ
ก็ใช้จ่ายไป
ครับแล้วก็มารอบสองนี่ก็
โอ้โหรอบสองนี่ต้องไม่ไหวแล้ว ต้องทำงานแล้ว แม่งคิดว่ารอบสองกันมาคงคิดว่าแม่งนานกว่าเดิมแน่นอนเลย
ครับอุ้ยเพราะว่ามันติดแรงในช่วงนั้นเนาะ
ใช่เขาติดแรงไงโอ้โหแม่งติดแรงก็รอบแรกใช่ไหม
อ่ะ ครับ
ใช่
แล้วรอบสองเราทำงานอะไรพี่
ทำงานเลยกับนุ่น ที่บ้านเอ้ยเทศบาล
อ๋องานไอ้เทศบาล
ใช่กับนายกบาโนดเทศบาลเลย
ก็พอพอก็พอแบบพอมีพอกินได้
ใช่ พอพอได้อืม
พอประทังชีวิตได้ก็
ใช่
โอเคนะพี่นะ
แต่แต่ว่าทำได้เดือนเดียวไง
อืม
พี่ก็เรียกกลับมาซ้อม
อ๋อพอเดือนเดียวปุ๊บข้าวก็มวยก็เปิดพอดี
ใช่ใครมาเปิดพอดี
อืมแล้วตอนนี้มีรายการยังพี่หรือว่ายังครับ
มีนะแต่ว่าแต่ว่ายังยังเรายังบอกไม่ได้
อาจจะไม่แน่นอนดีกว่า
ใช่ยังไม่แน่นอนยังไม่แน่นอน
แต่แต่เราก็ทำร่างกายตลอด
ใช่ทำกันตลอด
เรามีครอบครัวไหมพี่
เอาผัวพี่ก็มีไงมีผัวแล้วมีลูกหนึ่งคน
อ๋อมีลูกสาวอะลูกสาวผู้ชาย
อืมเมียคนเดียว
โอ้ยเมียมันคนชนเดียวอยู่แล้วแหละ
คนเดียวอยู่แล้ว
<laughs> คนรักครอบครัว
ใช่เราเราคนเดียวอยู่แล้วเราไม่เหมือนใครคนอื่นที่ไม่สี่ห้าคน
ใช่ ใครพี่คนอื่น <laughs> เรามีแบบข้อคิดอะไรแบบฝากน้องๆรุ่นหลังไหมพี่ที่แบบดูเราอยู่เงี้ยแบบว่าการซ้อมมวยมันเป็นยังไงหรือว่า ซ้อมมวยมันอย่าทำเป็นเล่นหรือยังไงพี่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 บอกหน่อย
ใช่ มวยทั้งมวยนั่งที่ชกมวยมามันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอก
ใช่พี่
ใช่ไหมมวยไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกกว่าแต่ว่าเออความ ความเออฉลาดความเออมันก็มีกันมีใช่ไหมเออมีบ้างแต่
มันมีกันบ้างนะ ครับ
ส่วนมากอ่ะนักมวยอ่ะมันแพ้คนที่ขยันใช่ปะ
ครับ
ขยัน แพ้นักมวยขยันนะ นักมวยเก่งไม่ขยันเนี่ยก็จบใช่ไหม
อ๋อแบบมีฝีมือไม่ไม่ไม่ขยันก็จบ
เออไม่ขยันนี่หมดขึ้นไปก็หมดแต่มวยแม่งไม่เก่งเลยแม่งขยันอ่ะมีแรงสู้จนห้ายกอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยส่วนมากมันนักมวยมันจะแพ้ส่วนมากแพ้กันที่ร่างกาย
แพ้อภัยตัวเองเงี้ยพี่นะ
แพ้ไปแพ้ร่างกาย ร่างกายไม่ดีอ่ะ โดนอะไรก็เจ็บใช่ไหมล่ะ
ครับ
คือทีไปโอ้คิดได้แต่ทำไม่ได้เงี้ย มันเจ็บเราต้องซ้อมแบบซ้อมให้หนักอ่ะ ซ้อมให้ดีอ่ะพอขึ้นทีไปมันก็ แบบกล้าออกอาวุธกล้าอะไรมันไม่เจ็บตัวใช่ป่ะ
ครับพี่
โดนอะไรก็ไม่เจ็บมันก็พอชนะมาก็เออ
ชนะมาแบบ
อืม
เวลาชนะมากับแพ้มันต่างกันนะพี่ผมว่านะ
โอ้ต่างกันเยอะเลยแม่งต่างกันมากต่างกันลิบเลย มาทั้งเงินทั้งตัวทั้งอะไรทั้งอาชีพทั้งอะไรมันก็ฮะ
ครับเขาให้หมดอ่ะ
แพ้มาแม่งก็โดนหักแล้วอันนี้
อืม แพ้มาค่าตัวก็ได้เป็นกี่บาทนะบางบางคนนะพี่เนาะ
ได้ ได้เต็มแล้วยิ่งช่วงโควิดด้วยโอ้โหช่วงนี้ด้วยเนาะ
ช่วงนี้ค่าตัวมันหายไปครึ่งนึงเลยนะ
หายครึ่งแล้วยิ่งแพ้มายิ่งหายครึ่งอีก
ใช่
<laughs> แต่พอชนะมามันมีอาชีพใช่ป่ะมันยังพอไปเออประทังชีวิตไปได้
ไม่ใช่พี่
แล้วแพ้มาก็
ก็ก็มันอยู่ที่ร่างกายอะ
ใช่อยู่ร่างกายชกมวยครับอยู่ที่ร่างกาย
บางทีเด็กบางคนนะพี่มันแบบ พอเวลาตังค์มันหาง่ายแล้วมันใช้ง่ายพี่เพื่อนฝูงเข้ามาเยอะเนี่ย
อืม ใช่ ส่วนมากแล้วมวยเป็นนี่นะทุกคนเกือบทุกคนนะถ้าใครไม่รู้
ครับ พี่เคยผ่านมาเปล่าพี่
โอ้โห เคยผ่านมาแล้ว น้อง ตอนเรามีเงินอ่ะใจใหญ่ไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นักมวยแบบนี้ส่วนมากใจใหญ่เพื่อนนู้น เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงอะไรเลี้ยงใครขอให้หมดช่วงนั้นคิดว่าเออไฟหน้าเดี๋ยวกูต่อยอีก
เดี๋ยวหาใหม่ได้
เดี๋ยวกูหามาอีกเดี๋ยวกูมีเงินอีกช่วงนั้นเราก็คิดแบบนี้ไง
ครับ
พอพอฝึกแก่ตัวขึ้นมาแม่งเริ่มจะไม่คิดแบบนั้นแหละ
แต่พอเรามีครอบครัวเข้ามาอีกใช่ไหมพี่
ใช่พอมีครอบครัวเริ่มแก่ตัวมาแม่งเริ่มแบบโอ้โหกูใช้เงินอะไรวะเนี่ยขนาดนี้วะเนี่ยเริ่มเริ่มแบบ แกคิดถึงเงินแล้ว
อืมหายากหาอะไรละ
หายากแล้วเมื่อก่อนหาง่ายไม่ยอมไม่ยอมฝึกไม่ไม่ยอมเก็บใช่นักมวยมากเป็นเนี่ย
ไม่ยอมเก็บ พี่เคยได้ฉีดมากสุดเท่าไหร่พี่ที่แบบได้ตังเป็นก้อนเลยนะ
โอ้ได้กับลูกพี่ก็ประมาณ แสน แสนหนึ่งแสนแล้วก็ทองสองบาทไปเออ
แบบได้เป็นก้อนเลยนะ
ใช่ ตอนนั้นลูกพี่ก็อาชีพไทยทองสองบาทมั้งแล้วก็ อาชีพเงินอีกหนึ่งแสนบาทตอนนั้น
อืม
แต่ถ้าเงินหนึ่งแสนเนี่ยถ้าอาชีพหนึ่งแสนเนี่ยได้ได้บ่อยมาก ช่วงนั้น
ได้หลายหลายครั้งมากนะ
ใช่ได้หลายครั้ง
ทองนี่ก็
ทองโหตอน
ได้เยอะไหมพี่
ได้เยอะมาก
แล้วทุก <laughs> โควิดช่วงโควิด
ทุกวันนี้ก็ <laughs> ถ้าไปก่อนโควิด
<laughs>
น่าไปก่อนโควิดนานมากนะ
อ๋อก่อนไปก่อนโควิดอีกนะ
ใช่ไปก่อนโควิดอีก หมูกับพี่ก็โหเป็นสิบบาทได้สิบกว่าบาทอู้หลายบาท
หลายหลายบาทไหมพี่ เยอะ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 เหมือนกันนะ
เยอะมาก
ครับ
เยอะเยอะเยอะแล้วก็ ไปหมด
ไปไหนอ๋อก็
ไม่เหลือสักเส้น
<laughs> ตอนช่วงนี้ไม่มีเลยเอาฝากเอาไว้
ฝากเอาไว้ ฝากไว้กลัวหาย <laughs> ตัวนี้ยังไม่ไม่ไปต่อเลยน่าขาดแล้ว
เนี่ยก็เป็นแนวคิดให้แบบคนรุ่นหลังนะพี่นะว่าเวลามีมันต้องเก็บ
ใช่ ต้องเก็บเงิน เก็บเงิน
ถ้าถ้าไม่เก็บมันจะแบบ เวลามันคืนไปไม่ได้พี่เสียเสียได้ทีหลังอีกเนี่ย
ใช่ ต้องเก็บ เสียดายทีหลัง เรามาคิดอย่างว่าอุ้ยแม่งเงินนี่ทำไมกูไม่เก็บบ้างอย่างเงี้ยตอนแรก
ครับ
ส่วนมากทุกคนแม่งไม่ค่อยอยากจะคิดตอนนี้มาคิดตอนบั้นปลายชีวิต
ครับเพราะว่ากีฬากีฬานักมวยนี้มันแบบใช้ร่างกายพี่
ใช้ร่างกายอยู่
เพราะว่า
ใช่
เราจะไม่ได้อยู่กับมวยตลอดชีวิตนะ
อยู่อยู่เต็มที่สามสิบเนี่ยเขาเริ่มเขาว่าสามสิบว่าสังขารแล้วเริ่มแก่แล้ว
ครับ ครับ ก็ อย่าเพิ่งว่าเริ่มแก่เพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วดีกว่า
เริ่มเหนื่อยแล้ว
อืม
อืม บางคนร่างกายคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็เลิกยี่สิบต้นต้นนะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
บางคนก็เลิกยี่สิบกลางบางคนก็
สี่
ยี่สิบปลาย
บางคนก็สามสิบกว่า
อ่าสามสิบกว่ามันแล้วแต่ร่างกายคนใช่ป่ะก็บอกว่าอยู่ที่ร่างกาย
อืม ใช่ ว่าว่าจะรับไหวขนาดไหน
ใช่ อยู่คนดูแลร่างกายอ่ะเออ
ถ้าบางคนดูแลร่างกายไม่ดีก็ไปเร็ว
ไปเร็ว
ครับพี่
ยี่สิบกว่าไปแล้วเลิกแล้วอิ่มตัวแล้ว
ตอนนี้พี่เท่าไหร่แล้วนะอายุ
อืม
ก็
พี่ก็สามสิบแล้ว
เฮ้ยยังยังแจ๋วอยู่นะ
สามสิบยังแจ๋ว
เออดูดูพี่หลองดิพี่หลองเขาสามสี่เขายังแจ๋วอยู่นะ
ใช่ตอนนี้แจ๋วตอนนี้รู้สึกว่ามันเจ็บ
ยังโอเคอยู่นะ
ยังเคอยู่ถ้าต่อยตลอดมันก็ยังดีใช่ปะ
ครับ
บางครั้งเราสี่ห้าเดือนต่อยทีมันโอ้โหมันเลื้อนานอะร่างกายมันไม่เคยได้ออกขยับมันก็เริ่มเจ็บ
อืม
แต่ถ้าเราต่อยตลอดตลอดมันก็
ครับ ครับพี่
ใช่ปะ ร่างกายมันก็อยู่ได้อะมันมันทนได้อะเพราะถ้าเราต่อยตลอดอะ
เราเราเคยคิดไหมพี่ว่าสมมติว่าเราเลิกมวยไปเงี้ยเราจะไปทำอะไรพี่
เมื่อก่อนพี่ใช่ไหมไม่ไม่เคยคิดเลย
ครับ
ตอนที่ตอนที่ช่วงต่อยบูมบูมอ่ะอืมนี่คิดคิดเดียวกู
แบบช่วงกำลังหาตังค์ได้เงี้ยเออ จะทำอะไร
เลิกมวยไปกูทำอะไรวะคิดเดียวกูขอชกมวยชกมวยอย่างเดียว ใช้เงินไปแม่งพอเงินโอ้โหพอไม่เออพอแบบไม่ได้ต่อยแล้วพออายุมากขึ้นแล้วเริ่ม
อืม ว่าแบบ เริ่มเริ่มรู้อ่ะเออ
เริ่มจะแบบ
ตันละ
ตันละเออแบบ มันคิดจะแค่เริ่มคิดว่ากูทำอะไรดีวะเนี่ยต่อยมวยใช่ปะนอกจากชกมวยทำอะไรวะอาชีพเราก็ไม่มีเราทำอะไรไม่เป็นอ่ะ
ครับ ไม่คือว่าอาชีพไม่ไม่มีรับรองนักมวยพี่
ใช่ใช่
เออ
นอกจากแบบ ส่วนมากส่วนมากก็สอนมวยใช่ไหม
ครับ
คนมากเริ่มมวยเลิกไปก็เต็มที่ก็สอนมวยเป็นมวย
เป็น อ่าไม่สอนมวยก็เป็นครูมวย
เป็นครูมวย
ถ้าคนแบบมีแบบ
ทุน
อะไรหน่อยก็ไปต่างประเทศ
เปิด ใช่
อืม
บางคนมีทุนก็เปิดยิม เปิดยิมมวยสอนมวยเออใช่
เปิดยิมสอนมวยอะไรเงี้ยอืม
แต่เราก็ต้องนั่นแหละเราก็ต้องดูก่อนว่าจะทำอะไรดี
อืมแต่ก็คิดคิดไว้เหมือนกันใช่ไหมพี่
คิดไว้อะ
ครับ เว้ยแต่พี่ได้แชมป์หลายเส้นอยู่นะ
ใช่เราเราก็พอมีนั่นอยู่ใช่ไหม
อืมพี่พี่ได้แชมป์อะไรบ้างนะมีลุมพินีที่ผมเห็นนะ
มีพี่ได้แชมป์ประเทศไทยก่อนเลยเส้นแรก
เส้นแรกร้อยเท่าไหร่พี่
ใช่ ร้อยสิบสองปอนด์
สิบสองปอนด์
ก็แชมป์ ลุมพินี
ลุมพินีร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่เจ็ด
ร้อยสี่เจ็ดอ๋อกับลาฟี่ใช่ไหมหรือว่าอ่าใช่ลาฟี่
ใช่ อาฟี่ ก็แชมป์ร้อยสี่เจ็ดช่องเจ็ดสี
ช่องเจ็ดสี
อ่า
สาม
กับฟีวินุช
อ่า
แล้วแล้วก็แชมป์อะไรวะเขาแชมป์แม่งกี่เส้นไหมเนี่ย
ช่องเจ็ดสีร้อยสี่สิบเจ็ดนี่
ใช่
ได้สองสมัยก็คือศรีมนุษย์แล้วก็
นนกิจ
นนทกิจอ่า
อ่า แล้วก็มาแชมป์สภามวยโลกอ่า
แชมป์ความมวยไทยโลก
สภาโลกใช่
รุ่นร้อยร้อย
ร้อยสี่เจ็ดกัน
สี่เจ็ดเหมือนกัน
แล้วก็แชมป์ฟีนิกซ์
ฟินิก
ฟีนิกซ์จากที่ลุมพินี
อืม
ต่อยลัฟฟี่
ครับ โอ้ยห้าเส้นหกเส้นนะ
อืม
แต่มันก็เป็น พี่ก็มีโอกาสที่ไปสอนมวยเมืองนอกได้นะพี่
ใช่
สมมติว่าถ้าถ้ามีโอกาสไปนี่พี่จะไปไหมหรือว่าจะอยู่กับครอบครัวแล้วเลือก
เราต้องดูนะว่า เป็นยังไงอะ แบบโอ้โหดูว่าที่นี่แบบงานที่นี่เป็นไงบ้างใช่ป่ะ
อืมครับ
ถ้างานที่เออมันเงินเงินใช้ได้อยู่เออเงินแบบพอใช้มันก็ยังได้อยู่
มันก็อยู่บ้าน
ใช่ แต่ถ้าแบบมันช่วงนี้เนาะ
อืมพี่แต่ผมว่า มันไม่มีใครอยากอยากห่างครอบครัวหรอกพี่อืมเพราะว่ามัน
ใช่ พี่ก็ไม่อยากจะไปหรอกตอนแรกไม่อยากไปหรอกแต่ถ้าบางครั้งถ้าเราไม่มีเงินนะแม่งเราก็ต้องไปอ่ะใช่ป่ะเราก็ต้องไปเก็บเงินแบบส่งให้ครอบครัวเงี้ย
ใช่ครับ ใช่พี่
เราก็ต้องไปทำอ่ะ
สิ่งไหนที่เราทำเพื่อเอาคอได้มันก็ต้องทำนะพี่
ใช่ เราก็ต้องต้องไปอ่ะถ้าอยู่แบบนี้ถ้าอยู่แบบไม่มีเงินจะลำบาก
โอ้ หลายอย่างนะพี่นะ
หลายอย่าง
ก็สุดยอดนะชีวิตพี่ก็ผ่านอะไรมาเยอะนะผมว่า
โอ้ผ่านมาเยอะผ่านมาแล้วเยอะก็เยอะนะ
ครับ
สามสิบแล้ว
สามสิบแล้ว
ใช่
ชกมวยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะพี่
โอ้เจ็ดขวบอ่ะ
โอ้โหเจ็ดขวบกี่ปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย
ยี่ ยี่ยี่สิบปีแล้ว
อืมอยู่กับวงการมวยคือว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
อยู่กับการมวยตลอดเลย
วงการมวยอย่างเดียว
อืมพี่กำศึกมานานแล้วแล้วช่วงนี้พี่ชายพี่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
เป็นทหาร อยู่ทหาร
อ๋อทหาร
ใช่เป็นนายสิบอยู่ทหารติดติดติดยศละ
อืมแต่แกก็ชกบ้างเปล่าพี่
ชกชกชกอยู่ ชกบ้าง
ได้ข่าวว่าช่วงนั้นเราก็เป็นทหารนี่พี่
ใช่ใช่เขาใช่
แต่ก็ เราก็พอหรือยังไงครับ
พอคือแบบแบบยังไงแบบ
เราไม่ใช่ทางเราดีกว่าอ่า
ไม่ใช่ทางเราใช่แล้วคนชอบอ่ะ
แล้วแต่คนชอบใช่พี่
ใช่ แล้วแต่คนชอบ
โอ้สุดท้ายนี่เลยนะพี่นะ
อืม
ผมอยากให้พี่แบบฝากข้อคิดถึงแบบคนที่ดูแล้วหน่อยว่าการเป็นนักมวยเนี่ย คือมันต้องทำไงบ้างว่ารู้จักเก็บหรือว่ายังไงพี่
ใช่ ครั้งแรกการเป็นนักมวยคนเรามันต้องมีวินัยอะวินัยอะเป็นนักมวยมันต้องมีมีมีวินัยรู้ตัวเองใช่
ครับวินัยอ่ะ ใช่พี่มันต้องมีทุกคนนะพี่
ใช่ ไม่งั้น ชกไม่ได้หรอกอยู่ได้ไม่นานหรอกถ้าไม่มีวินัยอะแป๊บเดียวไป
อืม ถึงว่าเก่งเก่งยังไงก็ช่างขอให้
ใช่
มึงเก่งคำฟ้ามามึงขาดวินัยก็คือ
จบ
ใครพี่
จบแล้ว ต้องมีวินัยเป็นนักมวยเราต้องมีวินัยรู้จักหน้าที่ตัวเองอะ
ครับ
เก็บตัวเนี่ยการที่ซ้อม รู้ดูแลร่างกายตัวเองเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
เออเอออีกอย่างก็เรื่องเงิน ฝากเออการเก็บเงินใช่ป่ะเมื่อก่อนพี่ก็มีคนก็บอกพี่อะตอนตอนเด็กๆตอนอายุยี่สิบกว่าก็บอกเออชกมวยมึงเก็บเงินเยอะนะมึงเดี๋ยวเหมือนเหมือนพี่ดูที่พี่มีเลย
ใช่พี่ มึงรู้จักเก็บหน้าอะไรเงี้ยนะ
เขาบอกไปไหนก็ใครก็บอกไปเออชกมวยมึงเก็บเงินเยอะนะไอ้แฟนจ้าครับครับ
แต่เราไม่เชื่อ อืม
เมื่อก่อนเราก็ไม่คิดอะไรเขาพูดมาแม่งพูดลอยๆฟังแม่งหูขวาหูไฟออกลูกหัว มึงเคยฟัง ครับครับ
เรายังไม่เคย
ใช่เราไม่รู้ไงความแบบเออยังรู้ความเอ้ยการไม่มีเงินเป็นไหนเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ใช่
ครับ
ใช่พอเรามีครอบครัวมีอะไรโอ้โหพอมันต้องมีเงินเก็บมันต้องมีเงินค่าใช้จ่ายนู่นจ่ายนี่
ครับ
ใช่ป่ะการกินทุกวัน
ใช่พี่
แบบโอ้โหการให้ให้ลูกไปเรียนไปลูกลูกกินขนมโอ้ภาระเยอะใช่ภาระเยอะ
มีภาระมีภาระเข้ามาเงี้ยพี่อ่ะ
เราก็ต้องคิดแล้วโอ้โหจริงๆว่าไม่รู้งี้เก็บเงินมาตั้งแต่แรกแล้ว
ก็มันก็สายไปแล้วพี่
นะแล้วก็ ใช่มันก็สายไปแล้วแล้วก็ฝากครับน้องๆครับก็
อืม
ชกมวยครับเก็บเงินครับ ดีที่สุดเก็บให้มากที่สุดครับ
เก็บน้อยเก็บมากก็คือเก็บไว้อ่า
ใช่เก็บเลยดีกว่า เราอย่าเอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยครับแบบกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยบางคนก็ใช้จ่ายกับผู้หญิงบ้างนะ
ใช่พี่
แล้วแต่บางคนก็เพื่อนบางคนก็ผู้หญิงนะ
ว่าช่วงดาวรุ่งช่วงรุ่งรุ่ง
ใช่ เรื่องผู้หญิงก็แบบเป็นไงเรามีเงินก็
มันมาอยู่แล้วพี่เนาะ
โอ้ มาอยู่แล้วผู้หญิงเห็นเงินก็นักมวยดังมีชื่อเสียงมีเงินถามผู้หญิงใครไม่เข้าเขาเข้ามาปอกล่อแล้ว
ครับ
ใช่
ถ้าตังค์หมดเขาก็
ตาย
ไป
ใช่ ตังค์มันก็ไป
อืม
เราก็ต้องแบบนี่ครับฝากไว้ครับเรื่องเงินครับการเก็บเงินครับเราเก็บเงินเลย
อืม เอางี้ว่าพี่คือว่ารู้จักใช้
ใช่
รู้จักใช้รู้จักเก็บส่วนไหนเก็บก็คือเก็บส่วนไหนใช้ก็คือใช้
อืมใช่ครับ ใช่
ว่าเผื่อเราเลิกมวยไปอ่ะเราไม่รู้ว่าเราจะเลิกตอนไหนอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมพี่เผื่อเรา ขี่รถไปมอเตอร์ไซค์ไปปั้งล้มเกิดอุบัติเหตุขาหักขาอะไร
ใช่ ใช่ ใช่
ชกมวยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เราก็ยังมีตังตังเก็บใช่ไหมตังที่เราเก็บจากการชกมวย
ใช่
เอาไว้ใช้ในภายภาคหน้าได้ใช่ไหมล่ะพี่
ใช่
ถ้าสมมุติว่าคุณไม่เก็บเลยอ่ะ ก็จบ
จบเลยพอมวยไม่ชก
พอมวยไม่ชกก็
อืม
ไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมพี่ ตังก็แบบ
อ่ะใช่ไม่มีเงินแล้วคันนี้เอาเอาเงินจากไหนใช้อันนี้ไปแล้ว
ไม่มีอย่างเงี้ยอ่ะ
ฮัลโหลครับยืมตังค์หน่อยครับเบอร์
อ้าวเป็นนี่เป็น
ถามว่ามีใครบ้างวะที่จะให้
ใช่พี่
ถ้าเราไม่มีตังค์อ่ะถามว่าเอ้ยครับขอยืมยืมเงินทำอะไร จบแล้วมีใครใครเงินนะไม่มีใครยืมหรอกครับโมมากน้อย
ใช่พี่ช่วงนี้แล้วยิ่งยิ่งช่วงโควิดด้วยพี่อ่ะ
ใช่นอกจาก ขอกู้เลยครับเออกู้อะกู้เลยครับ ร้อยเลยครับ
อะไรยี่
ร้อยยี่เอาไหม เอาครับ ร้อยยี่เอาไหมเอาครับ นี่นี่พี่เป็นที่ดอกเสียร้อยยี่ร้อยยี่งี้
ก็ต้องยอมอ่ะพี่ใช่ไหมเออ
ต้องยอมไม่ต้องเอาอ่ะอ่ะไม่เอาเราจะเอาเงินไหนใช้อ่ะ
ใช่พี่
ต้องยอม
ไหนจะมีครอบครัวไหนไหนอะไรอีก
ใช่ ถูกไหมพี่ครับขอยืมตังค์หน่อยมีใครหรอกพี่ครับขอกู้เงินหน่อยครับ เท่าไหร่ ร้อยยี่นะ
เอาไหม
เอาครับ นี่ก็เรียบร้อยเสียดอกเข้าไปแม่ง
ต้องยอมเสีย
ใช่ ต้องยอมเสียเข้าไปนี่ครับตัวก็ต้องเก็บเงินอ่ะ
ใช่พี่เนาะ
อืมต่อยมวยมันเก็บเงินเพราะนักมวยมันอายุมันสั้นใช่ป่ะมันอายุมันไม่มันอายุไม่ยืนยาวกันเป็นมวยใช่ป่ะนักมวยอ่ะ
อุ้ยผมเห็นมวยหลายคนนะพี่นะช่วงนี้นะที่แบบ มีฐานะดีนะเยอะนะ
ก็มีอยู่
อืม
บางคนเก็บตังค์เลย
บางคนก็เลิกมวยไปก็ไม่มีอะไรก็มีเยอะ
อืม ใช่บางคนเก็บตังค์เป็นอ่ะ
ครับ อืมมีบ้านมีอะไรเนาะบางคนเนาะ
แต่ก็ส่วนมากมันก็ไม่มีกันหลายคน <laughs> ส่วนมากแม่งมีแต่ชื่อเสียงชื่อเสียงมันกินไม่ได้
เออ ชื่อเสียงนะพี่เนาะ
กินไม่ได้ชื่อเสียงอะ
เฮ้ยเดินไปก็เฮ้ยพงศิริว่าอะไรเนี่ย
เออผมเนี่ยว่าไงครับพี่ให้ตังค์เหรอ <laughs> เฮ้ยผมฟรีด้วยว่ะอ๋อครับพี่เอาตังค์ไปใช้เงี้ยมีอะไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
ก็มีพี่เอ้ยพงศิริพี่มีเงินให้มีเยอะไหมครับ มีเป็นแบบนี้ <laughs> จริงๆไม่เคยเราชื่อเสียงกินไม่ได้พอเริ่มมวยไปทุกคนครับชื่อเสียงกินไม่ได้
ใช่พี่
มึง ไปไหนคนรู้จักจริงแต่ว่าเขาไม่ให้เงินเราใช้หรอกเขาแค่รู้จักเรา
อืมเขาแค่แบบขอถ่ายรูปขายอะไรก็
อืม ถ้ารู้เราได้
เลิกกันไปแค่นั้นเนาะ
อืม
อืม โหข้อคิดดีเยอะนะพี่นะ
ใช่ใช่
ว่าเราเคยผ่านอะไรมาหมดแล้วเนาะ
ผ่านมาหมดแล้ว ตอนนี้เขากำลังจะผ่านไปอยู่เนี่ย
แต่ตอนนี้ก็เราอยู่กับครอบครัวก็ถือว่าโอเคครอบครัวอบอุ่นนะพี่ก็พอพอมีพอกิน
โอเคอะ ใช่อยู่แบบถ้าอยู่แบบไม่เป็นหนี้สินเนี่ยสบาย
อืมดีนะพี่ผมว่า
จริงๆอยู่ไม่มีหนี้สินเนี่ยว่าให้มีภาระไม่มีหนี้สินนะ
ครับ
อยู่ได้ เราอย่าไปสร้างหนี้สินถ้าสร้างหนี้สินเนี่ยยิ่งมีเงินด้วยแม่งยิ่งโอ้โหตายเลย
ปวดหัวด้วยไม่รู้จะเอาคิด
ปวดหัว แต่ละคืนนอนคิดโอ้โหแม่งกูยังเงินจากไหนมาให้ดึงให้ให้เขาให้เขาวะจะไปใช้ดอกเขาวะให้ใช้หนี้เขาวะ ถ้าอยู่แบบไม่มีหนี้สินนะตื่นเช้ามาสบายฮะ
อืม
เราหาเงินจากไหนก็ได้ใช่ปะหาเงินมาใช้
ใช่พี่ ว่าแถวแถวบ้านเราอ่ะพี่
อืม
ของกินของอะไรมันเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ตังค์ก็ได้เลยอยู่บ้านเราอะ
ใช่ ใช่
อืมไม่มีหนี้สินไม่
โอ้โห
ดีที่สุดใช่ไหมพี่
อยู่ดีที่สุดไม่มีหนี้สินอะถึงไม่มีเงินแต่ไม่มีหนี้มันก็อยู่พออยู่ได้
มันก็สุขสบายเนาะพี่เนาะ
ใช่มันก็อยู่ได้มันต้องคิดมากมันต้องเครียดนี่แม่งไม่มีเงินยังเป็นหนี้ที่หายต้อง <laughs> เรามานั่งเครียดกูอยากเงินจากไหนมาใช้ว่าให้เขาว่าอะไรวะ สุดท้ายแม่ง ก็ต้องหนีอ่ะ หนีก็ไปหนีก็ไปไม่พ้นหรอกใช่ป่ะมาคิดมันอยู่ในในในใจเราอะใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่ครับ
มันอยู่ในใจกูอยู่ในหัวเราอะโอ้แม่งอย่างเงี้ย ไม่เป็นหนี้ดีที่สุด การพนันอีกการพนันก็อย่าไปเล่น
อืม อืมเออเออเออใช่พี่นักมวยผมเห็น
นักมวยอ่ะ อืม
ยุ่งการพนัน
ส่วนมากเล่นการพนันนักมวย
มีหลายคนเหมือนกันนะ ใช่ครับ
พอเราคิดว่าเอ้ยแม่งเรามีเงินจ้ะโอ้ยกูเอาหน่อยเว้ย
ครับ
คิดว่าเอ้ยเล่นนิดหน่อยหน่อยเว้ยเดี๋ยวก็ไม่ติดหรอกเล่นไปเล่นมาติดดิครับ
ครับ
จากหลักร้อยเป็นหลักพันหลักพันหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นหลักแสน จบเลยทุกราย
อืม
การพนันเนี่ยตัดไปเลยครับอย่าไปเล่นเนี่ยส่วนมากที่เป็นหนี้สินเขาว่าการพนันนี่แหละ
พวกนักมวยนะ
ใช่
มีพวกบอลพวกอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่
โอ้ บอล
ช่วงช่วงนี้โอ้โหเว็บแม่งเยอะด้วยนะ
เยอะแยะใช่เบี้ยเยอะมันล่อนะล่อตาล่อใจไง นู่นโอ้
ผมเห็นรุ่นน้องผมอะไอ้กิเลนนะพี่
อืม
บางทีมีตังสองร้อยสามร้อยแม่งไปเติมแบบสล็อตมันเล่นอย่างเงี้ย
ใช่ ข้าวปลาไปกินนะไม่เอาตังค์สองร้อยไม่กินไม่กินข้าวกินปลาขอเล่นก่อนขอได้เล่น
อืมใช่พี่ ใช่ครับ แบบมันติดนะพี่
ติดติดเนี่ยเขาเรียกว่าติดเลยเขาเรียกว่าติดเลย
อ๋อนี่เขาเรียกว่าคนติดใช่ไหม
นี่นี่เรียกผีพนันเลย
อืม
ติดแล้วพี่เคยติดพักหนึ่งอะตอน
โอ้ ตอนนี้ก็เลิกทุกอย่างแล้ว
ใช่ ช่วงนั้นก็เลิกช่วงนี้ก็เลิกก็ไม่นิดหน่อย
<laughs> พอคลายเครียด
ใครเครียด <laughs> ช่วงนี้เครียดอยู่เนี่ย พอเล่นปุ๊บเครียดปั๊บเลย พอแม่งเล่นปุ๊บตกเช้ามากูเครียดแล้วกูเอาเงินจากไหนเขาเนี่ย แม่งเอ้ย
อ๋อที่แรกก็ยังไม่เครียด
ฮะ
ที่แรกว่าจะเล่นคลายเครียด
ใจก็เครียดพอกูเล่นปุ๊บกูเครียดเลยนี่ ตื่นเช้ามาอีกกูอยากเงินจากไหนให้เขาวะ ไปหากู้หาอะไรมาให้เขาโอ้มันกำนั้นไม่ดีหรอกอย่าไปเล่น
น้อยไม่ได้ผล
เชื่อดิ ตอนใช่มีผลจะเสียอย่างเดียวแม่งเสียทั้งจิตใจเสียทั้งโอ้ผูกร่างกายเสียแบบทุกอย่าง
อืม
เสียเพื่อนเสียฝูงวะเสียคนรอบข้างเงี้ย ไม่มีเงินเอาไปยืมตังค์ขอตังค์เขาแบบใช่ปะ
ครับ
หาไปเอาเอาแบบยังไงต้องการเงินอะเอามาเล่นอะ
อืม
แล้วโกหกไปโกหกเขาไปทั่ว
ใช่พอตอนไปยืมมันเนาะพี่เนาะ
ใช่จะเอาอะโกหกว่าเป็นเป็นอย่างเงี้ยต้องการเงินอะเอาเงินมาเล่นอะติดการพนันอะ
ครับพี่
เห็นปะ ผ่านไปเยอะโอ้โหความลำบากความอะไรก็มีทั้งลำบากทั้งทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ผ่านมาหมดแล้ว
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็กลางกลางๆอยู่ยังก็มันลำบากก็ไม่ลำบากมากสุขก็ไม่สุขมาก
เพราะว่าพอมีพอกินกลางๆครึ่งๆอ่า
พอบางงานบางงานใช่
ก็โอเคแล้วพี่แค่ขอแค่ไม่มีหนี้ไม่มีสินก็พอแล้วพี่
ก็โอเคอยู่ ใช่ ไม่มีหนี้ไม่สินเนี่ยสบาย
ครับ
บอกคำเดียว ไม่มีเงินก็ไม่คิดมากไม่ปวดหัวด้วย
ใช่
ถูกไหม
ว่าเราไม่มีเงินเราก็ไม่ใช้ก็ได้
ใช่ใช่ไหมเงินใช่
อืม มีค่อยใช้ไม่มีก็ไม่ใช้
ใช่
เราไม่มีหนี้นี่พี่
ไม่มีหนี้สินเนี่ยสบายที่สุด
นะครับ
อย่าคิดเป็นหนี้เลย
อือหือ วันนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะนะที่พี่พงษ์เขาบอกมานะครับก็เป็นนักมวยก็คือแบบมีเก็บก็คือเก็บ ถ้าไม่มีเก็บแล้วคุณเลิกมวยไปคุณจะลำบากนะใช่ไหมพี่
ใช่ จริงลำบาก
ลำบากเออนักมวยทุกคนนะพี่อ่ะฝากน้องๆเผื่อบางคนเขาดูอยู่ใช่ไหมพี่
ลำบากมาก ใช่ ใช่ลำบากลำบาก
น้องฝากไว้ อือหือ
ถ้าเรา เลิกมวยไปเราไม่มีเงินเก็บเนี่ยทำไมอ่ะ แล้วเงินจากไหนมาใช้อ่ะ
ใช่พี่
ใช่ไหมจากเราเคยได้ได้เงินมาเป็นหมื่นเป็นแสน
อ่ะ ช่วงเราชกมวยเราเดินไปเราก็เอ้ยเขารู้จักเราอยู่เผื่อเราเลิกมวยไปพี่นะ
โอ้โห ใช่
เอาแล้วอืม โอเคครับพี่วันนี้โอ้โห
โอเค
พี่สอนอะไรผมเยอะแยะเลยนะ
ก็ชีวิตจริงความจริงชีวิตจริงที่ที่เคยผ่านมานะ
สอนอ่า ครับพี่ก็คือแบบ
ที่ ที่พูด
เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ให้น้องฟังดีกว่า
ใช่
สิ่งไหนดีก็ฟังไป
อืม
ถ้า สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องทำตามก็ได้ใช่ไหมพี่เออเขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ที่เราผ่านมา
ใช่ ใช่ที่ผ่านมา
อืมก็โหวันนี้ครบถ้วนขบวนความนะครับผมก็ มาดูว่าคลิปหน้าผมจะไปเจาะลึกกับนักมวยคนไหนนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยครับ YouTube ช่อง TheLuckyman โชคดี Channel นะครับ เออ พี่มีข้อมูลติดต่อไหมพี่ ข้อมูลติดต่อ
ก็ Facebook พี่เลยพงศิริแฝดอยุธยา
Facebook แฝดอยุธยาอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นมาให้
เฟซหลักเลย ครับ
สำหรับนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่พงษ์ครับ สวัสดีครับสวัสดีก็ขอบคุณครับผม
ครับ
พี่พงษ์พี่มีเสื้อไหมพี่ เสื้อแบบ
อ๋อ
เสื้อที่พี่ทำอะพี่มีป่ะ
มีเนี่ยเสื้อพี่มีเนี่ย
มีด้วยเหรอ
เสื้อมีเนี่ยของเจ้าเลยอยู่ค่ายพีเคช็อปพีเคเลย
อ๋อ ถ้ามีก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปช็อปพีเค
ช็อปพีเคเลยถ้าอยากได้ก็เข้าช็อปสั่งที่ช็อปเลยพีเค
ทำมาเท่าไหร่พี่
ใช่ อ่ะ
ทำมาเท่าไหร่ครับ
น่าประมาณไม่เกินสองร้อยตัวนะ
อ๋อสองร้อยตัวแล้วตอนนี้อ่ะพี่
ตอนนี้หมดไปแล้วห้าตัว
มีมีใครซื้อ
ก็ตอนแรกเลยคือเมียพี่อะไร
อ๋อพี่พี่
คนที่สองของของพี่ คนที่สามลูก คนที่สี่พ่อ คนที่ห้าพี่ชาย
ก็คือแบบคนในครอบครัวนั้น
ครอบครัวหมด
แล้วตอนนี้ก็เหลือ
คนอื่นไม่มีเลย